สวัสดีค่ะทุกคน ก่อนอื่นขอเชิญนั่งให้สบาย เปิดใจฟัง เราจะเดินทางผ่านโลกของ ข่าวและสื่อ ที่ดูเหมือนคุ้นเคย แต่กลับมีพลังที่มากเกินกว่าจะมองข้ามได้ เรื่องของ ข่าวปลอม หรือ Fake News และอิทธิพลของสื่อที่อยู่เบื้องหลังการแชร์ การเชื่อ การถูกชักจูงโดยไม่ทันตั้งตัวค่ะ ก่อนเข้าสู่เนื้อหา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ และคุณจะได้รับสาระข้อมูลและพลังบวกจากเราอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ทำไมเราต้องสนใจข่าวปลอม ลองนึกภาพว่า คุณได้รับลิงก์ข่าวในแชทหรือข้อความจากเพื่อน แชร์ต่อเลยนะ เรื่องด่วนมาก แล้วคุณก็กดแชร์ โดยไม่ได้ตรวจสอบ ทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะคะ ในยุคโซเชียลมีเดียที่ข้อมูล ข่าวสาร และภาพเคลื่อนไหว ไหลมาอย่างรวดเร็ว ความเร็วและแรงกระเพื่อมทางอารมณ์ กลายเป็นพลังขับเคลื่อน แต่ผลคือเราแชร์ไปก่อนแล้วค่อยคิดทีหลัง จากงานวิจัยพบว่าเมื่อเกิดความรู้สึกกลัว วิตก หรือโกรธ ผู้ใช้โซเชียลมีโอกาสที่จะแชร์ข่าวปลอมมากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ หรืออารมณ์แรง เท่ากับตัวเร่ง และในไทยเองพบว่าผู้คนที่รับรู้ว่าสื่อดั้งเดิมมีอิทธิพลมากกว่า มีแนวโน้มที่จะแชร์ข่าวปลอมมากกว่าคนที่รับรู้ว่าออนไลน์มีเดียมีอิทธิพลมากกว่า ดังนั้นไม่ใช่แค่เรื่องของใครปล่อยข่าว แต่เป็นเรื่องของทำไมเราเชื่อ และทำไมเราแชร์โดยไม่ตรวจสอบ ซึ่งเราจะพาไปเจาะลึกทีละขั้นตอนนะคะ กลไกทางจิตวิทยา ทำไมคนถึงเชื่อและแชร์ข่าวปลอม อิทธิพลของอารมณ์และความเร็ว งานวิจัยพบว่าเมื่อเจอข่าวที่กระตุ้นอารมณ์ เช่น ข่าวที่ทำให้โกรธหรือวิตก ผู้คนมีแนวโน้มที่จะแชร์โดยไม่ตรวจสอบ เพราะในสมองของเราเมื่ออารมณ์แรง เท่ากับกระบวนการคิดแบบฉับพลัน หรือ automatic มากกว่าการคิดเชิงวิเคราะห์ หรือ deliberative ทำให้ลดการตรวจสอบ ในไทยเองก็มีการสำรวจว่า เมื่อข่าวถูกนำเสนอด้วยภาพและ testimonial หรือคำกล่าวอ้างหรือคำรับรอง คนไทยมักเชื่อว่าข่าวนั้นจริง เพียงเพราะมันมีภาพและดูเหมือนจริง ไวรัลและแรงกดดันจากสังคม เมื่อเพื่อนแชร์ เราเห็นอยู่ในฟีดของเรา เกิดสัญญาณสังคมหรือ social signal ว่า คนอื่นเห็นหรือแชร์ทำให้เราอยากแชร์ด้วยเพื่อไม่ให้ตกขบวน ในทางจิตวิทยา นี่คือ เผ่าพันธุ์เรา หรือ in group ที่อยากอยู่ร่วมและเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม ถ้าเราปฏิเสธหรือไม่แชร์ อาจตะขิดตะขวงใจ ความเชื่อ บวกการยืนยันอคติ หรือ confirmation bias เรามักค้นหาและเชื่อข้อมูลที่ยืนยันมุมมองของเราอยู่แล้ว เมื่อเจอข่าวที่ตรงกับความเชื่อของเรา เราก็พร้อมจะแชร์โดยไม่ค่อยตั้งคำถาม งานวิจัยไทยบอกว่า ผู้ใช้บางคนคิดว่า ถ้ามีภาพ บวกคำพูด บวกแชร์ต่อแล้ว เท่ากับ จริง ซึ่งเป็นดักของข่าวปลอม ความไม่แน่นอนและความอยากรู้ เมื่อโลกเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน เช่น ช่วงโรคระบาดหรือเหตุการณ์ใหญ่ที่ไม่รู้จะเชื่ออะไร คนจะจับข่าวที่ให้คำตอบ แม้จะไม่ถูก ไว้ก่อน แล้วก็แชร์ออกไป กล่าวอีกอย่างคือ ข่าวปลอมมักใช้ช่องว่างของความไม่รู้และความวิตก เป็นจุดเริ่ม ตัวอย่างจริงในไทย เมื่อข่าวปลอมสร้างผลกระทบ คลิป AI Deepfake ของไทย ในไทยมีเหตุการณ์หนึ่งที่ไทย PBS ตรวจสอบ พบว่ามีคลิปปลอมที่ใช้โลโก้ของไทย PBS World และใช้เทคโนโลยี AI หรือ Deepfake เพื่อหลอกชวนให้ลงทุนในโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Crystallum AI โดยต้นฉบับเป็นแค่ข่าวน้ำท่วมเท่านั้น ผลคือมีผู้ถูกหลอกทางการเงิน และภาพรวมของความเชื่อถือในสื่อถูกสั่นคลอน ข่าวขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชา ช่วงเหตุการณ์ 2025 Thailand Cambodian Border Clash มีการใช้ข้อมูลเก่า ภาพเก่า และข้อความบิดเบือน เพื่อสร้างบรรยากาศว่าอีกฝั่ง ผิด หรือ รุก หรือ รุกราน ซึ่งสร้างความตื่นตระหนกในสังคม นี่คือตัวอย่างว่า ข่าวปลอมไม่ใช่แค่เรื่องส่วนบุคคล แต่สามารถเป็นชนวนความขัดแย้งในระดับชาติได้ ผลกระทบต่อบุคคลหรืออินฟลูเอนเซอร์ ในประเทศไทยมีข่าวอินฟลูเอนเซอร์ที่ปล่อยคลิปหรือสตันท์ปลอม เพื่อดึงดูดยอดผู้ชม และต้องออกมาขอโทษภายหลัง แม้จะไม่ใช่ข่าวปลอมแบบข่าวโกหกทางการเมือง แต่เป็นการปล่อยข้อมูลที่บิดเบือน เพื่อประโยชน์ของตนเอง ซึ่งยังเป็นอิทธิพลของสื่อในแบบที่เราต้องตั้งคำถาม วิเคราะห์เชิงจิตวิเคราะห์ และจิตวิทยาเชิงลึก ผู้ถูกหลอกคือเผ่าพันธุ์หรือตระกูล จิตวิเคราะห์มีแนวคิดว่ามนุษย์มีความอยากถูกยอมรับ และอยากรู้สึกว่าอยู่ในหมู่เดียวกัน เมื่อเพื่อนเราแชร์ เราไม่อยากอยู่นอกกลุ่ม เราก็แชร์ตามโดยอัตโนมัติ การเลียนแบบและโมเดลลิ่งในสื่อ ในทางจิตวิทยาสังคม อัลเบิร์ต บานดูราพูดถึงการเรียนรู้แบบเลียนแบบ หรือ observational learning เมื่อเรามองเห็นคนอื่น โดยเฉพาะคนที่เราเชื่อถือหรือใกล้ชิด แชร์ข้อมูล เราอาจเลียนแบบโดยไม่คิด การไร้ความรู้สึกต่อความไม่แน่นอน หรือ uncertainty avoidance เมื่อเจอสถานการณ์ที่ไม่รู้จะเชื่ออะไร เช่น โรคระบาดหรือเหตุการณ์พิเศษ คนที่มีความรู้สึกว่า ไม่รู้หรือควบคุมไม่ได้ มักจะคว้าคำอธิบาย แม้จะไม่ถูก ไว้แล้วก็แชร์ต่อ เพื่อให้ตนเองรู้สึกมั่นใจมากขึ้น ซึ่งเปิดช่องให้ข่าวปลอมเข้าได้ง่าย สัญญาณทางสังคมและสถานะ หรือ social proof and status แชร์ได้เท่ากับเราเป็นผู้รู้ เท่ากับเราอยู่ในกลุ่ม เท่ากับถูกมองว่าทันสมัย หรือรู้เรื่อง นั่นคือแรงจูงใจด้าน social status ที่อยู่เบื้องหลังการแชร์ก่อนคิด แนวทางสำหรับทุกคน การสำรวจตัวเองและไม่ตกเป็นเหยื่อข่าวปลอม ขอให้เราหยุดชั่วคราว แล้วถามตัวเองดังนี้ค่ะ ก่อนแชร์ ถามตัวเองว่า ข่าวนี้มาจากแหล่งน่าเชื่อถือไหม ผู้นำเสนอคือใคร มีชื่อเสียง หรือมีการอ้างอิงไหม มีหลักฐานรองรับไหม หรือเป็นแค่คำกล่าว เราแชร์เพราะ อยากแชร์ หรืออยากให้คนอื่นรู้ รู้จักอารมณ์ของตัวเอง เมื่อเห็นข่าวนี้ เรารู้สึกอย่างไร โกรธ กลัว ภูมิใจ ถ้าเราแชร์เพราะอารมณ์แรง นั่นคือสัญญาณเตือนอันดับหนึ่งค่ะ ใช้เวลาคิดก่อนแชร์ เดินหนีจอชั่วคราว หายใจเข้าลึกๆ แล้วถามว่า ถ้าฉันแชร์แล้ว 10 คนแชร์ต่อ จะเกิดอะไรขึ้น ตรวจสอบอีกแหล่งข่าว หรือใช้บริการ Fact Checking ในไทยเช่น ของ Anti Fake News Center กลายเป็นผู้ถามไม่ใช่ผู้แชร์อัตโนมัติ ฝึกตั้งคำถาม 5 ข้อแบบนี้ว่า ใครเป็นผู้เขียนข่าวนี้ วัตถุประสงค์คืออะไร มีหลักฐานอะไร มี bias หรือไม่ ถ้าเราเป็นฝ่ายตรงข้ามจะเขียนแบบนี้ไหม สนับสนุนการใช้เวลาตรวจสอบเป็น habit ใหม่ สร้างชุมชนคิดร่วมกัน เมื่อมีเพื่อนส่งข่าวมา ลองส่งกลับว่า ขอพักก่อนนะ เดี๋ยวตรวจสอบให้ หรือขอถามเพิ่มว่า แบ่งปันวิธีตรวจสอบให้คนรอบข้าง ช่วยยับยั้งการแพร่ของข่าวปลอมในวงกว้าง สรุปและเรียกร้องให้ลงมือ สื่อและข่าวสารไม่ใช่สิ่งนอกเรา แล้วละเลยได้นะคะ มันคือเครื่องมือที่มีทั้งพลังสร้าง และพลังทำลาย ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้งานมันยังไง เราได้เห็นแล้วว่าในไทย ข่าวปลอมไม่ใช่แค่เรื่องตลก หรือเพื่อนแชร์เล่น แต่สามารถเป็นคลื่นแรงที่กระทบถึงบุคคล สังคม และชาติ ทั้งในระดับมาโครและไมโคร ดังนั้นวันนี้ขอให้ทุกคน ผู้ชม ผู้แชร์ ผู้รับสาร ตั้งคำถามกับข่าวที่เราเห็น ใช้เวลาก่อนกดแชร์ และกลายเป็นผู้ตรวจสอบ ไม่ใช่ผู้แพร่เชื้อข่าวปลอมโดยไม่รู้ตัว ขอจบด้วยคำถามทิ้งท้ายว่า ในโลกที่ข้อมูลวิ่งเร็ว และอารมณ์วิ่งแรง คุณจะเลือกเป็นผู้ควบคุม หรือผู้ถูกควบคุม ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันในคลิปหน้า โปรดอย่าลืมกด Subscribe และแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่เรารัก เพื่อให้สังคมเราแข็งแรง และรอบคอบมากขึ้น Star.